ตรงนี้มันเป็นโพใกล้มากเวลาฝนมันตกน้ำในร่องกลางมันดันลงมา
อืม
ดันลงมาไปเลยมันขึ้นตรงนี้มันไม่มีท่อน้ำมันมันมาลงนี่ไม่ได้ไง
อ๋อเขาเขาบอกว่าต้องรองบเหรอ
ใช่ใช่ผมถามเมื่อเช้าเมื่อเช้าทำมาปะยางผมก็อยู่ผมก็ช่วยเขา
อ่า อะไรนะอะไรนะ
เมื่อเช้าเนี่ยตอนบ่ายๆที่เอายางมาตอยมาปะผมก็ช่วยแกอยู่
อ๋อ
ก็ถามแกแกบอกว่ารองบอยู่
อ๋อเขาบอกว่าเขารองบ
ใช่ใช่
แขวงแขวงปทุมเหรอ
ใช่แผงการทางคุณนี่แหละ
อ๋อแล้ว มันเคยมีรถมาชนมาอะไรบ้างไหม
ไอ้ตรงเนี้ยคืนนั้นเขาบอกแต่ผมไม่อยู่รถชนเสาเนี่ยไอ้เสาสัญญาณไฟเนี่ยแล้วไอ้แผงโซลาร์เซลล์มันหล่นลงมาผมเอาบันไดขึ้นไปวางอย่างเก่า ก็ยังใช้ได้ต่อต่อสายยังยังใช้ได้เหมือนเดิม
อ๋อ อืม
ถ้าถามว่ามีอุบัติเหตุไหมมีบาดเจ็บแต่ไม่ถึงแก่เสียชีวิต
ครับอ๋อ
หลายครั้งหลายครั้ง
อ๋อหลายคันแล้ว
ใช่ ทั้งกลางคืนกลางวันหลายครั้ง
อืม อ๋อแต่เขาว่าขุดขุดขุดอย่างเงี้ยนานนานนานแล้ว
อ่าใช่ตรงนี้ซ่อมจริงๆอ่ะแผลเนี่ยมันเป็นมาเป็นปีละปีกว่า
ครับ
ใช่แต่ปีเนี้ยมันหนักตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยมันหนักขึ้นหลุมมันใหญ่ หลุมมันใหญ่แล้วก็เลย เอาตัวเนี้ยมาวางไว้เป็นสัญลักษณ์ว่ามันเป็นจุดอันตราย
ครับ
รองบอยู่
อืม